สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินข้าวเหนียวแจ่วบองนะคะ แจ่วบองนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีซื้อมาฝากนะคะ
ก็สิลงคลิปให้กัน
ผู้ใหญ่ใจดีซื้อมาฝากนะคะ นี่เลยค่ะของแก้มนะคะ ของแก้มแจ่วบองนะคะ เป็นดอกแคนานะคะ เป็นตูมนะคะ ตูมนะคะ เป็นตูมนะคะโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคว่ำไหมคว่ำไหมแล้วมีข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียว แล้วก็ แล้วก็มีดอกแคนานะคะ ทำไมไม่โฟกัสอ่ะโฟกัสหน่อยสิลูก ไม่โฟกัสอ๋อโฟกัสแล้วนะคะ จิ้มแจ่วบองนะคะ ดอกแคนาจิ้มแจ่วบองนะคะ แล้วเราก็จะกินกันแซ่บๆนะคะ กับข้าวเหนียวนะคะ อันนี้คือแจ่วบองนะคะ ที่เราจิ้มไปเมื่อกี้นะคะ ทำไมกล้องไม่โฟกัสอ่ะไม่เป็นไรค่ะไม่โฟกัสเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะ กินโชว์นะ ดอกแคนานะคะ ใส่ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะคะ อร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวกินต่อเหลือก้านเหลือก้าน จิ้มแจ่วนะคะจิ้มแจ่ว ไม่โฟกัสแล้วค่ะ ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวค่ะ อร่อยค่ะ สุขสันต์วันหวยออกนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยนะคะถูกหวยได้โชคใหญ่กันทุกๆคนนะคะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวจิ้มไง ไม่ไม่ไม่ต้องกลับกล้อง เดี๋ยวกินต่อนะคะกินต่อ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ